Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีมิถุน ตุลกุมนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ดวงนะคะวันนี้นะคะบี้บอกเลยว่าจะเป็นในเอ่อ part ของ สิ้นเดือนหลังนะคะของ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือเป็น วันที่ สิบหก นะคะถึง สามสิบ นะคะ พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็แบ่งตามตะวันตกเนาะใครที่สนใจอยากบูชาน้ำมันเสน่ห์นะคะ รีบๆบูชาเลยรอบหน้าเนาะยังมีโปรสองแถมหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็แถมในการแบบดูดวงหรือว่าคละในเรื่องของแบบคลาสเรียนหรือว่าสิ่งของมงคลอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีเพนดูลัมด้วยนะคะ น้ำมันเสน่ห์ที่บอกนะคะล่าสุดเนี่ย ก็ ไป manifest กันนะคะทำอย่างที่อาจารย์บอกทำตลอดเวลาห้ามหยุดนะคะ ก็ได้แฟนกันไปแล้วนะคะ manifest คู่กับลิปนะคะ ตอนนี้ลิปยังไม่ได้เข้าเนาะ ลิปสีผึ้งนะคะ คือได้ผลดีมากๆเลยนะคะ คนล่าสุดคนที่ได้ลิปไปก็ได้ผลดีและที่สำคัญที่สุดคือช่วยในเรื่องของการคำพูดนะคะทำให้คำพูดเรามีน้ำหนักนะคะ แฟนเชื่อถือหรือว่าคนเชื่อถือเราปิดยอดขายได้ปังๆเลยนะคะ ใช้ควบคู่กับน้ำมัน Manifest นะคะ น้ำมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง สามารถ Manifest ได้ทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ดึงดูดคู่ก็ได้ บางคนได้แฟนนะคะ บางคนได้แฟนเก่ากลับมานะคะ หรือว่าดึงดูดในเรื่องของแบบว่าการเงินการงานก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วน Pendulum นะ ก็อย่างที่บอกทุกๆคลิปเลยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของแบบเป็น หินมงคลมีความหมายของแต่ละสีนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูดวงด้วย สีชมพูจะขายดีที่สุดจะเป็นในเรื่องของความรักเนื้อคู่นะคะ ดึงดูดเนื้อคู่หรือว่าบูชาคู่กับแฟนจะดีมาก อันนี้การงานการเงินนะคะ อันนี้ลบสิ่งสิ่งลบๆออกนะคะ อันนี้ ลบทำให้จิตใจเราดีขึ้นนะคะ และอันนี้ก็คุ้มครองภัยของตัวเองก็บูชาตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็คลาสเรียนนะ ก่อนถึงวัน สิบห้า รีบๆสมัครกันเลยนะคะ รักสามเศร้านะคะ อันนี้ก็ภายใน วันที่ สิบห้า นะคะ ราคาไม่ถึงพันนะ จริงๆ คอร์สคอร์สนี้นะคะ ราคา สองพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าสอนแล้วนะ ในวันที่ สิบห้า นะคะ เป็นตามนี้เลยนะคะ ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย นะ ถ้าสอนจบนะคะ ส่วนอีกคลาสหนึ่งใครที่ลงล้างแค้นแฟนเก่าในไลน์ที่แล้วนะคะ ช่วยทักบี้มาหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไลน์นั้นอ่ะบี้โดนแบบว่าโดนแฮ็กไปนะคะ ใครที่ลงล้างแค้นแฟนเก่ากับไพ่พระพิฆเนศนะคะ ลงทักมาหามาบี้หน่อยนะคะ อันนี้นะคะ แก้แค้นแฟนเก่าเอาให้เสียดาย อันนี้ก็ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือไม่ถึงพันนะคะ ไม่งั้นจะลงราคาเต็ม สองพัน เอ่อ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ หรือ สองพันเก้าร้อย นะ ก็รีบๆลงกันมาเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหารักสามเศร้าหรือว่าแฟนเก่านะคะ ก็ทักมาปรึกษาบีได้นะคะ จริงๆทักได้ทุกเรื่องอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่าเน้นสองเรื่องนี้เป็นหลักเนาะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีธาตุลมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สิบหกถึงสามสิบ นะ เกณฑ์ความรักของชาวธาตุลม สิบหกถึงสามสิบ เป็นยังไงบ้างคะ เดท The Tower โอเค ธาตุลมนะคะ สิบหกถึงสามสิบ นี้ อืม ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังมีความสงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์ว่า เอ๊ะ คนที่คุณกำลังคบอยู่ปัจจุบันเนี่ย เขา เขามีตัวคุณแบบแค่คนเดียวไหม หรือว่าจริงๆแล้วเขาแบบซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกก็คือ เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้นะคะ มันจะมีการแบบจับโป๊ะได้ หรือมันจะมีสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยได้รู้ว่า เอ๊ะ คนที่เราคบหาอยู่ปัจจุบันเนี่ย เขามีความจริงใจกับเราไหม หรือว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมันจะมีการโป๊ะแตกขึ้นเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะมีการแบบว่ารู้นะคะ รู้ได้นะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบยังหาทางออกไม่ได้อย่างเงี้ย บี้เจอพวกที่แบบว่า คือบี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาดูดวงกับบี้เสมอไปเนาะ แต่ว่าบี้แค่พูดว่าเออบี้อะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าเนาะ สำหรับคนที่มีปัญหาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรื่องของแฟนเก่าเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยมันมีลูกค้าบี้บางคนอะนะ บางทีการที่เราอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการที่เราแบบทำบุญแล้วก็แบบว่า นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดาประจำตัวเราที่เราคุ้มครองเราเนี่ยก็อาจจะช่วยในเรื่องของการรับรู้ด้วย โดยประสบการณ์ของบี้เนี่ยบี้เจอแบบโดยตรงเลยนะคะ ในเรื่องของการที่แบบว่า ขอพรแบบว่าตอนนั้นน่ะคือเรารู้สึกว่าเราคบกับคนคนหนึ่งแล้วแบบ มัน มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่า แต่ว่าบางครั้งอะ บุญมีแต่กรรมบังอะบางทีแบบด้วยด้วยเวรกรรมของเราเนอะบางทีเราก็มันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับรู้อะไรเนาะมันก็ต้องมีความเสียใจแลกมานั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย แต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะคือสุดท้ายแล้วอะเรากลับจับได้ค่ะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบ หลังจากที่เราแบบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะอืมดังนั้นเนี่ยถ้าใครแบบ เหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าใครเนี่ยสามารถที่จะให้คำตอบเราก็ได้ คือบี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวบี้เอง แต่ว่าถ้าคุณอยากจะรู้อะไรเงี้ย คุณสามารถที่จะแบบว่าถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณก็ได้ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะดูดวงหรือคุณอยากจะปรึกษาใครสักคนหนึ่งขอให้ ท่านจงดลบันดาลใจนะคะ ในการที่ เราจะได้ไปรับรู้ว่า คนที่อยู่กับเราหรือว่าเขาซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือสามารถที่จะดลใจในเรื่องนี้ได้นะคะ แต่บี้บอกเลยตรงๆว่า คนที่คุณคบอยู่อะค่ะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วนะ หรือเขาก็ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยดูดีๆนะ ไม่ได้บอกว่าทุกๆคนหรือแม้กระทั่งคนโสดอะไรเงี้ย ก็ให้ระวังคนที่มีเจ้าของอยู่ด้วยนะ เราต้อง ถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วเราคุณบี้ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้มาดูดวงแหละเราจะสามารถรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ย คือ ในบางครั้งอะค่ะ เราอาจจะใช้เซนส์ของตัวเองหรือว่า ใช้ในเรื่องของแบบว่าระยะเวลาก็ได้ บี้ บี้ บี้รู้สึกว่าระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สมัยนี้คือแบบคบกันเจอกันแป๊บเดียวก็ ก็ตกลงปรงใจกันแล้วยังไม่ทันได้รู้ว่าจริงๆเขาโสดจริงๆหรือเปล่า แล้วก็จากประสบการณ์นะคะ ที่บี้ทำงานตรงนี้มาห้าปีนะคะ หมื่นกว่าเคส บี้บอกเลยว่า การที่เขาพาไปบ้านหรือการที่เขาแบบเปิดเผยในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีเราแค่คนเดียวเสมอไปนะ นี้บี้บอกเลยนะคะ โดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ย ถ้ายิ่งยิ่งบี้ทำงานในเคสรับเคสในเรื่องของเมืองไทยเนี่ยยิ่งหนักเลย เพราะว่าเมืองไทยนะคะ ตอนนี้ มีผลวิจัยออกมาแล้วว่าเจ้าชู้นะคะ อันดับหนึ่งหรืออันดับสองของโลกเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่แปลกนะคะ อืม มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าเยินยอสรรเสริญ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้อง be awareness หรือว่าต้องระวังนะคะ ในเรื่องของความรัก ไม่งั้น ไม่งั้นบี้จะมีงานเยอะได้ยังไงอะถูกไหม ถ้ามันไม่มีเรื่องรักสามเศร้าเยอะขนาดนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคือ บี้รู้สึกว่าตัวคุณเองอะมีความแบบว่านิ่งนะคะ แบบมีความแบบว่า เหมือนเซนส์คุณอะมันอยู่ไม่ได้แหละ แบบใจคุณอะมีความรู้สึกร้อนรนเนาะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้มาสักพักนึงแล้วแหละว่า ว่าคนของคุณเนี่ยมีใครนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มา มาทีหลังก็ได้นะคะ เป็นมือที่สามหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวคุณอะก็ เหมือนกับว่า จิตใจของคุณอะมัน มันร้อนรุ่ม แล้วก็ มัน มันมีคำถามอยู่ตลอด แต่ถามว่า ในระหว่างนั้นนะคุณแบบ อะไรไหม บี้รู้สึกว่าไม่ คุณพยายามนิ่งนะคะ พยายามที่จะแบบว่า แบบ ไม่สะทกสะท้านอะไรอย่างเงี้ยเนอะ แบบเหมือน ใจคุณอะร้อนรนนะ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ แต่คุณพยายามแบบเอาความนิ่งสยบสงบความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนคุณก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าเหมือนแบบไม่อยาก ไม่อยากแบบทะเลาะอะไรเงี้ย พอเหมือนแบบเวลาเราหึง เราหวง หรือว่าเรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ ที่มันไม่น่ารักอะค่ะ ตัวคนคนนั้นเขาก็ไม่ได้ยอมรับอะ คือคุณรู้สึกว่าบางทีเราเราหึงหวงไปหรือเราทำพฤติกรรมแบบไม่น่ารักไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะไรคะ มันก็ยิ่งทำให้ คนของเราเนี่ยแบบยิ่งไม่อยากจะคุยกับเราเข้าไปใหญ่เลย หรือว่ายิ่งไม่ได้สนใจในตัวเราเข้าไปใหญ่เลย คือคุณรู้สึกว่าคุณไฟท์หรือคุณพยายาม หนักทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ไป มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรจริงๆอะไรเงี้ย คนของคุณก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นงั้นใช้ความนิ่งดีกว่า แต่ถามว่าในใจอ่ะมันมันร้อนรนไหมร้อนรนเนาะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าคนของคุณเป็นคนเจ้าชู้เงียบนะคะ ก็คือแบบ ถ้าไม่มีหลักฐานคาหนังคาเขาอ่ะ คือจับผิดนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย คือไม่มีทางหรอกที่เขาจะยอมรับความจริงนะคะ ก็โกหกอะไรปิดบังอะไรไปเรื่อยเนาะประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ เอ่อ มี่มีความรู้สึกว่า ในในกรณีของถ้าตัวคุณน่ะนะคะ เป็นคนที่มาก่อนเนาะ เป็นคนที่เป็นแฟนเขาอยู่ปัจจุบันและเออแล้วแล้วแฟนคุณอะไปนอกใจอะไรเงี้ย มี่มีความรู้สึกว่าในกรณีนี้ตัวคนคนนี้เขาจะแบบ ทุกครั้งที่เขาไปนอกใจอะค่ะ เขาก็จะเหมือนแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราจับได้จริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าเรามีหลักฐานจริงๆเนี้ยเขาก็จะเลือกคุณนะ อืม บางทีมันก็อาจจะเป็น จิตวิทยา มันอาจจะเป็นในสิ่งที่คุณแบบว่าวางใจก็ได้ว่าเออเนี่ยสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็เลือกเรานะอะไรเงี้ย มันก็ มันก็อาจจะแบบดีก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าในในส่วนตัววี่มีความรู้สึกว่า คือเขาก็ไม่เกลียดเราอะในการที่เขาก็ไม่ไม่มีเราแค่คนเดียวบางทีก็เตาะไปทั่วบางทีก็แบบว่าคุยเล่นๆขำๆบางบางครั้งเขาก็พูดว่าเออเนี่ย เธอเราเราไม่ได้คิดอะไรนะเราก็แค่เล่นๆนะอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาอาจจะแบบ มีปฏิกิริยานะคะหรือว่าแสดงออกมาเนาะแล้วก็มี่มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาคนนั้นนะคะอาจจะ ถ้าถ้าตัวเขาไม่ได้มีแฟนแล้วสมมติว่าตัวเขาแบบว่า อืมมีแฟนอะอะไม่ใช่เขาเขาไม่ได้มีแฟนแล้วเขาหมายถึงว่าถ้าตัวคนคนนั้นนะเขาแบบว่า ไม่ได้มีแฟนสมมติว่าเขาโสดอะไรเงี้ยนะคะพี่ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะยังพูดมีวิธีการพูดอะค่ะในเรื่องของแบบว่าเออเนี่ยเราเราก็โสดนะเราก็แบบสามารถที่จะแบบมีอิสระในการที่แบบจะคุยกับใครได้แต่ว่าเขาอาจจะพูดว่าเออตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเขารักมากที่สุดนะอะไรประมาณนี้คือแบบว่าคนอื่นก็แค่เล่นๆคนอื่นก็แค่เพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะมีวิธีการแบบพูดนะคะแล้วก็มีวิธีการโน้มน้าวค่อนข้างดีนะไม่มีความรู้สึกแบบนี้นะ มันก็อาจจะทำให้คุณแบบมีความตายใจมีความใจอ่อนอะไรเงี้ยไปบ้างนะคะ ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ คือถามว่าเขาจะทำยังไงนะคะ บี้มีความรู้สึกว่า ถ้าเราตัดสินใจที่จะคบกับคนคนนี้นะคะ เราต้องมีความอดทนมากๆ แล้วก็มันค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic นิดนึง คือเหมือนเราจะมีความหวาดระแวงตลอดนะคะ แล้วก็เหนื่อยอะในเรื่องของแบบบางคนอะอาจจะต้องเป็นสายเปย์ด้วยนะ บางทีเราอาจจะดูแลเขาด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ คือเหมือนแบบมีแฟนก็เหมือนมีลูกเลยอะ คนคนนี้นะคะ แบบจะต้องคอยดูแลคอย take care อะไรอย่างเงี้ย เอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะคะ เพราะไม่งั้นคือเราก็รู้สึกว่าเราก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าเขาจะ จะแบบว่าไม่อยู่กับเราเหมือนกันนะคะ ก็ ก็อาจจะต้องแบบ ต่อสู้นะคะ มากๆนะ ในความสัมพันธ์ หรือว่าเราอาจจะต้องซื้อใจนะคะ เขาอยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะ ดังนั้นคือ ก็ตามที่พี่บอกไปเนาะว่า ก็ต้องอดทนนะคะ ถ้า ถ้าเราเลือกตัดสินใจที่จะคบกับ กับคนนี้นะคะ เราก็ต้อง ก็ต้องรับในสิ่งที่เขาเป็นให้ได้นะคะ เพราะว่าคือดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ แล้วก็ในความรู้สึกของตัวคุณเนาะ บี้มีความรู้สึกว่าคุณก็เหนื่อยเนาะ กับการที่จะต้องสู้รบปรบมือกับ พวกแบบ คนที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย กับ กับคนของคุณเนาะ คุณก็มีความรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็มีความรู้สึกแบบว่าทำไมฉันจะต้องแบบสู้รบปรบมือกับพวกเธอด้วยอย่างเงี้ยนะ มัน มันเหมือนแบบว่ามันเป็น toxic แหละ relationship นะ คือเหมือนเรารักเขามากๆ เราก็ไม่ ไม่อยากที่จะเสียเขาไปเนาะ แต่ถามว่าการที่มีเขาอ่ะ มัน มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหม มัน มันเหมือนเป็นคนประสาทอะนะคะ ถ้าแถวบ้านเรียกก็คือเรียกแบบปสดนะคะ ปประสาทแดกนิดนึง <laughs> อ่ะพูดตรงๆนะ คือเหมือนแบบว่า มัน มันไม่ ไม่สามารถวางใจได้เลยว่าลับหลังคนคนนี้เขาจะแบบซื่อสัตย์กับเราจริงๆไหมอ่ะ มัน มันมี มันมีคนแบบนี้แบบจริงๆนะทุกคน อืม ก็อยากจะบอกนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่า หลังจากที่เขาแบบ เหมือนวิรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะบอบช้ำในเรื่องของคำพูดนะคะ ซ้ำๆแบบบางทีเขาอาจจะแบบ เขาอาจจะแบบว่าเคยโกหกเราหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ มัน มันก็เลยทำให้เราไม่รู้เลยว่า เออ จริงๆแล้วว่าเรา เราเชื่ออะไรเขาได้บ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยคบไปด้วยก็หวาดระแวงไปด้วยถึงแม้ว่าจะพยายามทำใจว่า เออเนี่ย มันไม่เป็นไรหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในท้ายที่สุดเราลึกๆอ่ะ ก็รู้สึกว่าตัวคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบไว้ใจคนคนนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณจะมีนิสัยควบคุมนะคะ นิสัยแบบหวาดระแวง นิสัยแบบว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่เรื่อยไปเนาะ ใช่ คือการที่คบกับเขาอะค่ะ ตัวเราเองจะมีคำถามอยู่ในใจเสมอว่าจริงๆแล้วเขาเขารักเราจริงๆไหม หรือว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ มันเป็นพฤติกรรมที่ตัวคุณเองอาจจะต้องมาดูดวง หรือว่าอาจจะต้องแบบเล่น pick a card บ่อยมากๆเลยว่าเขารู้สึกยังไง มันมีความแบบคำถามอยู่ตลอดในใจนะคะ ว่าว่าเขาแบบรู้สึกยังไงกับเรากันแน่ เขาคิดถึงเราไหม เขารักเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ จะตัดใจจากเขาก็ไม่ได้นะคะนี่รู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะเคยพยายามและที่จะจะตัดใจนะคะ ก็ก็ก็ไปจากเขาไม่ได้ แล้วก็เคยให้อภัยเขากี่ครั้ง มันก็เขาก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยรู้สึกหนักอกหนักใจมากๆอยู่เหมือนพอสมควรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างนะคะ จะมีลัคนาราศีตุลนะคะ เมษ สิงห์ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ตุลเมษสิงห์กรกฎมาดูไพ่ข้อความกันบ้างนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมบ้าง Playfulness This could be the one Unrequited love Deception Children แล้วก็ Stay optimistic about your love life นะคะ คือ สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกนะคะ หรือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกๆคนเลย คือแบบว่า บางคนน่ะ มัวแต่มีความรู้สึกโทษตัวเอง แล้วก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองว่า เฮ้ย ทำไม ชีวิตของเราเนี่ยเจอความรักที่ไม่สมหวังนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำไมตัวของเราเองเนี่ยถึงแบบ เจอแต่คนเข้ามาหลอกนะคะ แล้วก็ มัน มัน toxic นะคะ ใน ในตัวเรา แล้วก็ทำไมถึงแบบว่า เสียใจนะคะ กับเหตุการณ์ที่ผ่านมา หรือบางคนเพิ่งเลิกกับแฟน แล้วก็รู้สึกว่า เออเนี่ย ทำไมเราถึงต้องเจอเขาหลอกซ้ำๆนะคะ หรือบางคนให้อภัยแฟนซ้ำๆ แต่ว่าเขาก็หลอกเราซ้ำๆอยู่ดีนะคะ จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะ control คนอื่นได้เลยจริงๆว่าเธออย่าหลอกฉันสิ เธอรักฉันสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถามว่า control ได้ไหม มันก็มีวิธีการนะคะ ในเรียนการเรียนจิตวิทยา หรือว่าการต้องพยายามในสิ่งที่ทำให้เขารักนะคะ คือความรักมันก็ต้องพยายามอยู่แล้ว มันก็ต้องมีเรื่องของแบบ destiny เรื่องของดวงด้วย แล้วก็ผสมกับการกระทำด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่ว่าเราจะโดนหลอกมามากแค่ไหน หรือว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรเรามากแค่ไหนอะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ คล้ายๆอยู่ดีๆก็นึกถึงเพลงก้อนหินก้อนนั้นน่ะ คือไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เธอกับเธอทำตัวของเธอเองอะไรเงี้ย คือสิ่งที่อยากจะฝากในในชาวราศีธาตุลมในคลิปนี้ก็คือแบบ เหมือนแบบว่า ใครหลอกเราอ่ะมันไม่เท่ากับเราหลอกตัวเองอ่ะ แบบอะไรอย่างเงี้ย คือ การที่เราเจ็บใจว่าเออเนี่ยเขาหลอกเราเนอะว่าว่าเขารักเราเขาแบบเขาหลอกเราว่าเขาแบบมีใจหรือเขาหลอกเราที่เขาแบบ ทำให้เราเจ็บปวดอะค่ะ มันก็ไม่เท่ากับการที่ตัวเราหลอกตัวเองนะ คือคนอื่นหลอกเราร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับการที่เราหลอกตัวเองหนึ่งครั้งนะคะ ณ วันนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่าจริงๆเนี่ยการที่เราอยู่กับเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราแค่กลัวการอยู่คนเดียว หรือว่าเราแค่กลัวสูญเสียเขา หรือว่าเราแบบ เราหลอกตัวเองหรือเปล่าว่าเออจริงๆเนี่ยเขารักเรานะคะ ก็ลองดูจากการกระทำดูนะ บางทีการกระทำมันเป็นคำตอบมากกว่าคำพูดเนาะสำหรับคนคนนี้นะคะ ก็ลองไปพิจารณาเอาเนาะ มาดูข้อความนะคะ ที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจ จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ ขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง ฉันทั้งรักทั้งเกลียดเธอ จะกดอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากปรึกษา อยากซื้อของหรืออยากเข้าคอร์สนะคะ แอดไลน์มาได้เลย แอดบาร์บี้ชิสานะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย